สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแจ็คนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมร้านข้าวสารของผมเองนะครับผม หลังจากเมื่อวานที่เขามาส่งข้าวนะครับผม ไปดูกันเลยนะครับว่ามีข้าวตัวไหนบ้างครับผม ตัวที่เห็นนี้สอบสีเขียวๆนี่ครับจะเป็นหอมจังหวัดปทุมนะครับผม นี่ครับที่สั่งมาเป็นตาอ้อมกอดนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มี สอบสีขาวๆเนี่ยครับผมจะเป็นข้าวหอมมะลิของตามายมนะครับ ตัวนี้สั่งมาเยอะครับขายดีครับตัวนี้ อยู่ข้างในก็จะเป็นหอมใบเตยนะครับผม ครับ ตัวนี้จะเป็นโซนของข้าวหอมมะลินะครับ นี่ครับหอมใบเตยครับสั่งมาเยอะมากเลยครับ ประมาณ 60-70 ท่อนครับผม ส่วนสอบขาวๆนี้จะเป็น ข้าวเหนียวใหม่เวียดนามนะครับ สั่งมาประมาณ 30 ท่อนครับ แล้วข้าวที่อยู่ข้างในก็จะเป็นพวกปลายพวกข้าวท่อนนะครับ นี่ครับ ปลายหอมมะลิข้าวท่อนหอมมะลิ สอบสีฟ้านี่ก็จะเป็น ข้าวสาวให้นะครับผมของบัวฟ้านะครับ ส่วนโซนนี้ ก็จะมีพวกข้าวแข็งนะครับตาเพชรร้อยเอ็ดครับผมสอบสีเขียวๆนะครับ สอบสีเหลืองเนี่ยครับก็จะเป็น พวกข้าวหอมมะลิเก่านะครับผม หอมอย่างดีเลยนะครับตัวนี้หุงขึ้นหม้อนะครับ ตัวนี้สามารถทำข้าวมันไก่ได้นะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นข้าวหอมมะลินะครับผม ของจังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอท่าตูมนะครับผมของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตาช้างนะครับ ส่วนที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ จะเป็นข้าวแข็งนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตาปลามังกรนะครับ ตอนนี้พวกข้าวแข็งมันก็จะขึ้นราคานะครับผม ตอนนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 800-900 นะครับผม ตอนนี้มันก็จะแพงหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าร้านกันอีกนะครับว่า มันใหญ่ไหม เดี๋ยวสักครู่ครับนี่ก็จะเป็น บริเวณรอบๆหน้าร้านนะครับ มีรถส่งของมีรถส่วนตัวครับผม นะครับผม ตรงนี้จะเป็นหน้าร้านของผมเองนะครับ ตรงนี้ผมก็ขายมาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับผมขอบคุณครับ